ตัตตริเม จตาโร ปาราชิกาธัมมาอุทเทสังอาคัจฉันติ โยปนะภิกขุภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันโน สิกขังอัปปัจจคายตุภลยังอนาวิกตวา เมถุนังธัมมังปริเสวยา อันตมโสติรัชชานกตายะปิปาราชิโกโหติอสังวาโส โยปนะภิกขุคามาวาอรัญญาวาอทินังทยสังฆตังอาทิยยา ยถารูเปอทินนาทาเนราชาโนโจรังกเหตวาหนายงวาพันทยงวาปภาชยงวา โจโรสิพาโลสิมุลโหสิเทโนสิติ ตถารูปังภิกขุอทินังอาทิยมาโน อยัมปิปาราชิโกโหติอสังวาโส โยปนะภิกขุสันจิตจะมนุสวิกหังชีวิตาโวโรปยา สัตตหารกังวาสปริเยสยา มรณะวันนังวาสังวันนยะมรณายวาสมาทปยา อัมโพปุริสกิงตุหิมินาปาปเกนาทุชีวิเตนะ มตันเตชีวิตาสยโยติ อิติจิตตมโนจิตตสังกปโปอเนกปริยายเยนะ มรณะวันนังวาสังวันนายะมรณายวาสมาทปยยา อยัมปิปาราชิโกโหติอสังวาโส โยปนะภิกขุอนัภิชานังอุตริมนุสธัมมัง อตโตปนายิกังอละมริยญาณทัสนังสมุทาจริยา อิติชานามิอิติปสามิติตโตอปเรนะสมเยนะสมนุคาหิยมาโนวาอสมนุคาหิยมาโนวา อาปันโนวิสุทธาเปโคเอวังวัฏยา อาชานเมวังอวุโสอวจังชานามิอปสังปัสสามิ ตุชังมุสาวลปินติอัญญตระอธิมานาอยัมปิปราชิโกโหติอสังวาโส อุทิทาโคอายสมันโตจตารโรปาราชิกาธัมมา เยสังภิกขุอัญญตรังวาอัญญตรังวาอาปัจจิตวานลภติ ภิกขุหิสัตถิงสังวาสังยถาปุเรตถาปัชชา ปาราชิโกโหติอสังวาโส ตถายสมันเตปุชฌามิกัจจิทาปริสุทธา ทุติยัมปิปุชฌามิกัจจิทาปริสุทธา ตติยัมปิปุชฌามิกัจจิทาปริสุทธา ปริสุทเทธายสมันโตตัสมาตุนหิ เอวเมตังธารยามิปาราชิกุเทโสนิธิโต